สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราในเกม Minecraft ในโหมดของ Skibidi Toilet เวอร์ชัน10 โกจิดอกันนะ แล้วจะมีโมเดลตัวใหม่ๆตัวไหนกันบ้างทางกันไปลองเล่นกันเลย เฮ้เซนี่สืดได้มาจากมิติ multiverse หรอ
ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละจะมาจากจักรวาลไหนล่ะ
อ๋อ นึกว่าเป็น Skibidi พิฆาตอสูรซะอีก <laughs> โอเคจ้า เดี๋ยวเรามาดูเหล่าของ Astro กันบ้างดีกว่าเนาะ ในโหมดของโกจิดอค่ะ ก็ได้อัปเดตเจ้า Astro เนี่ยมาใหม่หลายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตแอนิเมชันหรือว่าโมเดลใหม่บางอย่างค่ะ เขาได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่เข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวแรกก็คือ Astro Mothership ค่ะ ก็จะเป็น Astro ยานแม่นะคะ เรามาดูแอนิเมชันใหม่ของมันกันดีกว่า โอ้โห
โอ้โหลำเบลเลอร์เลย
อลังการงานสร้าง map จะบึ้มไหมเนี่ย
อะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้นล่ะนั่นน่ะ
การแผ่พลังรังสีของมันอานุภาพรุนแรงมาก ดูดิ โอ้โห สวยจริงๆเลยแอนิเมชันเขาแบบสวยสดๆร้อนๆเลยนะ เอาล่ะ เรามาสู้กับส้วมดีกว่า เอาเป็นปรปักษ์กันใช่ไหมโอ้โห
เล็งยิงแล้วโอ้โห
บรุม
บลึ้ม
รังสีปรมาณูนิวเคลียร์ปะเนี่ย
ไม่เหลือรวมทั้งเราด้วย
โอ้โห โอ้โหพลังการทำลายล้าง ก็ยังพอจะมีเหลือพื้นที่อยู่มั้งเนี่ย แต่ว่าตรงแถวเนี้ยมันราบเป็นหน้ากองไปหมดแล้วอ่ะอุ้ยสวยมากเลยสำหรับยานแม่ของ Astro ค่ะ
พี่เคนได้ที่ถางหญ้าใหม่แล้ว
เขาก็ว่างั้นแหละพี่เคนต่อไปจะเป็น Astro Titan Duchess ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ เป็น Titan Duchess มาแล้ว โอ้โห เขาบอกว่าเจเขานะคะ พลังเขามหาศาลขึ้นเยอะเลยค่ะ
รอบนี้เขามีขาด้วย
มาอย่างเท่เลยนะ ยิ่งถ้าแบบว่าเจอกับด็อกเตอร์ดูมนะคะ ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เลย เดี๋ยวแบบ part หน้านะคะ ค่อยไปเล่นตัวอื่นกันต่อนะคะ จะเป็นพวกเหล่า Cameraman แล้วก็พวกด็อกเตอร์ดูมเนาะโอ้โหดูดิท่าโจมตีต่อสู้ของเขาเฮ้ยมีโซ่ด้วย เอาโซ่มาทำเป็นแส้นะ
เอาแล้วฟาดแล้วอู้หูกระจาย
โอ้พลังปืนทำลายล้างสุดยอดดูดิ แสงวิบวับมากเลย แสงแสบตามากเลยอ่ะ โอ้โหใส่ส้นสูงซะด้วย มามาดใหม่นี่เท่ไม่เบานะเนี่ยดัชเชสเนี่ย ต่อไปก็จะเป็น Astro Fig ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแอนิเมชันใหม่อีกตัวหนึงเหมือนกันเนาะเขาก็จะปรับเปลี่ยนบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ มาดูกันดีกว่าเดี๋ยวนะ อยู่ไหนแล้ว
เฮ้ยมันค่อยๆวาร์ปมา
ค่อยๆปรากฏตัวมา ค่อยๆวาร์ปมา
โอ้โหมาเป็นกองทัพเลยเหรอ
มากันหลายลำเลยนะ ฟิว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 
เฮ้ยเยอะเกิน
ถึงจะทำให้ map lag กันทีเดียว
เดี๋ยวมาทำไมกันเยอะแยะ
อ๋อมาดูพวกเราไง มาดูเซนอิสึ <laughs> โอ้โห
โอ้ โหเต็มเลย
มันเรียกเหล่ายานพรรคพวกมันมากันเต็มเลยค่ะ
อันนี้ก็เยอะเกิน
เดี๋ยวกันนะ เขาจะมาทับถมกันทำไมเนี่ย โอ้โห เบียดกันไปเบียดกันมา เอ้ย พวกไหนจะเบียดกันไปเยอะแล้ว มากันทีละลำก็ได้มั้ง เยอะเกิน ดูดิ ยังโหดนะ เขาสามารถจะเรียกยานลำของเพื่อนนะคะ มาช่วยโจมตีได้ โอ้โห ดูดิ โอ้โห มิวแทนยังสู้ไม่ได้ คิดดูดิ
แล้วใครจะไปสู้ได้มาเป็นกองทัพแบบนี้
สู้ไม่ได้หรอก มันมาเป็นยานรบอะนะ <laughs> อาวุธครบจริงๆเลย ต่อไปจะเป็น Astro Scientist Titan Toilet ค่ะ ตัวนี้ก็อัปเดตเป็น Titan นะคะ ไปดูกันดีกว่า Astro ผสมกับ Scientist Titan Toilet เดี๋ยวมันจะเป็นยังไง โอ้โห สุดยอดดูดิ โอ้โห นี่เขาพาเราแล้วก็ผสมร่างกันคนละครึ่งเหรอเนี่ย
แล้วปืนไปยัดไว้ที่หน้าทำไม
หน้าเขาพังไปแล้วมั้งเขาเลยเอาปืนมายัดแทน โอ้โห ยิงกระจุยยิงกระจาย เอ้ยนายจะโหดไปไหนเนี่ย
เสี้ยววิแค่นั้นเองอ่ะ
เดี๋ยวนี้พวก Astro โหดขึ้นเยอะเลยนะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้ Astro Upgrade Michael Jackson Toilet นี่เลย อย่างเท่อะดูดิ โอ้โหเอ้ยมีเสียงเพลงไมเคิลด้วยนะ อุ้ยตัวใหญ่ขึ้นเปล่าวะรูปลักษณ์ใบหน้านะคะกับไมเคิลมากเลยค่ะ นี่คือท่าโจมตีของเขา ดาบของเขาก็เยอะขึ้นด้วย
เดี๋ยวต้องเจอท่า moonwalk โอ้ย moonwalk หมุนติ้ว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 
โอ้โหมูนี่กับลูกคาง ลองหลายๆตัวดิ <laughs> ดูไม่ทันเลยดูดิ
แล้วก็หายไปเลย
แต่ยังไงก็แพ้ดาเชสอยู่ดีอะเนาะ โอเคมาดูตัวต่อไปดีกว่า จะเป็น Astro Commander Upgrade นะคะ ตัวนี้ก็ใช่ย่อยนะพลังโจมตีก็แบบโอ้โหรุนแรงมากดูดิอู้หู อุ้ยเขาเรียกแบบว่า ยานของเพื่อนมาช่วยด้วยเหรอ อ๋อ มันปล่อยยานลูกออกมาได้
มันชาร์จแล้วมันเตรียมยิงใครแล้วเนี่ย
โหกี่กระบอกเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันเล็งเราโอ้โห
โอ้โหมันยิงแล้ว
มันยิงกับพวกเรา mutant
โอ้โหข้างล่างนี่มันวูบวาบวูบวาบไปหมดเลย
ไว้แสงแสบตามากเลยพี่เคน โอ้โหสะท้อนแสงมากๆเลยออร่ามันแบบว่าสะท้อนแสงมากเลยนะ
ช่วยพี่เคนด้วย
นี่เลยต้องสู้กับ G-Man ซะหน่อย G-Man 5.0 จริงๆเขามีถึง 6.0 แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่นคราวหน้า part ที่ 2 กันต่อเนาะ
เซนิสึจะแพ้แสงกับวันนี้แหละ
ตัวละครเขาเยอะขึ้นเยอะเลยล่ะ ใช้เวลาทำนานโขอยู่ อุ้ยภาพตัดไปเลยนะเนี่ย เขาสู้กันรุนแรงมากเลยอะเราถึงกับกระเด็นเลยทีเดียววะเนี่ย ดูดิ โอ้โหยิงกันนานอยู่นานอยู่
เอามันไปยิงตัวเล็กเฉย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะหันกลับมาโจมตีเลยเหมือนเดิมนะ ตอนนี้เขาแบบว่าทำลายยานเล็กก่อน G-Man มันเก่งอยู่แล้วล่ะ ดูดีดูดีดูดีโหมันยิงเอายิงเอา ยิงไม่ลดละเลย ต่อไปนะคะจะเป็น Astro Specialist ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแอนิเมชันใหม่แก้ไขนิดหน่อยนี่เดี๋ยวดูท่าโจมตีของเขากันนะ
เฮ้ยรอบนี้เขาไม่เป็นดาบนะครับเอาปืนมาด้วย5กระบอก
นี่เขาก็จะแบบลำไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่นะ นี่ดูการอัปเกรดตัวของเขาเฮ้ยดูดีอย่างเท่อะมาอย่างเท่แต่ว่าจะตุยอย่างเท่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอาละลองสู้กับ mutant ดิ เอ้ยเขายิงกันอยู่อันนั้นยิงจากข้างบน นี่ก็ยิงจากข้างล่าง
ยิงกันคอหัก
งั้นคอกัน <laughs> เอา
หงายเงือบเลย
หายไปแล้วเหรอ ต่อไปจะเป็น Astro Operator Operator ค่ะ อุ้ยตัวนี้เก่งหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว มันเยอะมาก
แต่ว่าเท่นะเนี่ย
เฮ้ย โมเดลไม่ใช่อะไรกว่าเดิม ดูนี่เท่ขึ้นเยอะ เหล่า Astro ของเขานี่เยอะมากเลยนะเนี่ย มีในสต็อกเยอะมากเลยแหละ
โอ้โหเขายิงแรงมากเลยอะ
ถึงกับกระเด็นเลยนะนี่นี่นี่
โอ้โหยิงกี่กระบอกเนี่ย
วิวฟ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 ิวนี่ บินวนยิงได้ด้วย เป็นวงกลมนะโอ้ยเป็นไงล่ะ สู้กับน้ำกรดด้วย เฮ้ย สู้ได้อยู่ เฮ้ย เอากันอยู่อะเนี่ยดูดิ
ไม่ตายตายแน่งานนี้
เฮ้ย ไอ้นั่นก็ยิงด้วยน้ำกรดไอ้นี่ก็ยิงด้วยปืน โอ้โหสุดยอด ดูดิ เอากันไม่ลงเลย
เฮ้ยเขาสูสีอยู่นะ
อุ้ย ดูดิมันยิงอุตลุดมากเลยพี่เคนไม่โดนเลย <laughs> อันนี้เกือบกระเด็นแล้วใช่ปะ
โอ้แต่กล้องพี่เคนสั่นมากตอนนี้ ระยะเผาขนมากเลย
สู้กันนานอยู่นะเนี่ย แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Astro Laser Flyer Strider Toilet ค่ะ ชื่อยาวเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเขาเปลี่ยนร่างเป็น Astro แล้ว
แต่เขาก็ชื่อเจ้าแมงมุมนี่เอง
มามุมเหล็กเหรอแค่มุมส้วม <laughs> โอ้ยยิงแล้วเขาสู้กับดัชเชสอ่ะเนี่ย
โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย
ช่างไม่ดูคู่ต่อสู้ของตัวเองซะเลยตุยไปแล้ว
นั่นไงเงือก
<laughs> บอบบางขนาดนี้จะสู้กับดัชเชสไหวเหรอ ต่อไปจะเป็น Astro Interceptor ค่ะไหนดูดิหน้าตาเป็นอย่างไรโอ้โห <laughs> ไอ้เจ้าตัวนี้มันชอบบินเซไปเซมาเนาะดูดิ
ว้าวขาแว้นขาแว้นแว้นกลางอากาศ
เดี๋ยวดูซิว่ามันจะบินยิงได้เก่งสักแค่ไหนนะ
อย่างนี้ต้องเอียงบินแบบ Star Wars
เฮ้ยมันควงยิงอะดูดิโอ้ยโอ้ยมันบินเก่งมากเลยอะเฮ้ยมันควง360องศา
ไอ้เจ้ามิวแทนคอหักกันน่ะ
<laughs> ไม่เวียนหัวมั้งเหรอ <laughs> ขับได้ยังไงอะหมุนทิศรอบตัวขนาดเนี้ย
นี่หมุนตัวหลบได้ด้วยเป็นไงล่ะจ้างให้ก็ไม่โดนหรอกนะ
เกือบโดนละเกือบโดนละเกือบเสียการทรงตัวแล้วอีกนิดเดียวเอ้ยมิวแทนของเราก็บินยิงได้บินต่ำๆแต่ก็บินนะเอาแล้วเอาแล้วเล็งแล้วเล็งเล็งที่สูงแล้วไหวปะเนี่ยจะร่วงตกลงไปก่อนหรือเปล่า
แล้วเขาจะไปไหนกันแล้วนั่นน่ะลงมาก่อน
เขาพักยกแป๊บหนึ่งยิงไม่โดนนะดูดิอุ้ยยิงออกมาหลายสายนะเนี่ยดูดิอ้าวร่วงแล้ว
อ้าวหงายเงือบ
โดนยิงจนร่วงอะค่ะนี่คือแบบว่าท่าร่วงของเขานะคะอันนี้คือสภาพยานพังแล้วเนาะต่อไปจะเป็น Astro Impactor ค่ะนี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งของเก่าปัดฝุ่นใหม่ใช้ไรกว่าเดิมโอ้โหดูสิปืนสวยขึ้นเยอะนะเนี่ยไปทำอะไรมาเนี่ยโม่ปืนนี่สวยมากเลยลองยิงดูดิ
ปืนนี่ใหญ่กว่าตัวอีกนะ
โอ้โห ยิงทีเดียวตุย
โอ้ยกระโดดเหยียบด้วย
อุ้ยมันก็แบบครึ่งๆกับแบบขาแมงมุมอะเนาะ
โอ้ยตุ้มตาม
นี่โหดใช้เล่นนะเนี่ยเขาไม่ได้มาเล่นๆนะดูดิ
วันนี้เอฟเฟกต์จัดหนักจริงแสบตามากเลย
ต่อไปจะเป็น Astro Troop ค่ะตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะอาจารย์ตัวเล็ก <laughs> ดูดิน้องบินน่ารักมากเลยฟิวฟิวล่องลอยมากเลยล่องลอย
เฮ้ยเปียกทำไมตัวเล็กนิดเดียวคนอื่นเขาตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
เฮ้ยเห็นตัวเล็กแบบเนี้ยยิ่งเจ็บนะลองดูดิไอ้เจ้าตัวนี้ก็โดนทดลองอยู่เรื่อยเลย
เนี่ยยิงเลยรัวๆรัว
เฮ้ยไม่เจ็บหรอกนะไม่สะทกสะท้านเลยแค่นี้เหล็กไม่ร่วงหรอกนะเฮ้ยร่วงแล้วร่วงแล้ว
เอาไปซะแล้ว
โดนยิงจนร่วงเฉยเลยอ่ะต่อไปนะคะจะเป็น Astro K9 ค่ะหรือว่าจะเป็น K9 เนาะอุ้ย K9 จะเก่งสักแค่ไหนรู้สึกว่าจะมีแอนิเมชันใหม่ด้วยนะเจ้า K9 นะคะอุ้ยดูหางดิ
เฮ้ยเขาอัปเกรดมาแล้ว
มันมีหางเหล็กด้วยอ่ะ
เปิดโล่มาแล้วด้วย
เดี๋ยวลองเปิดดิเปิดก่อนได้เปรียบเปล่าโอ้โหท่าทางจะเสมอกันหรือเปล่านะ
ถึกอยู่ถึกอยู่ยิงมาเลยยิงมาเลย
โว้ยโว้ยโว้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็นโว้ยมันสู้กันรุนแรงมากถึงกับกระเด็นเลยนะเนี่ยขอกแป๊กเลย เอ้ยนี่ขอดูด้วยโอ้ยโอ้ยจอสั่นจอสั่นแมปสั่นเลย
รุนแรงอ้าวตายแล้วอ่ะ
นี่คือท่าตุยของเขานะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
นี่มีเอฟเฟกต์ตุยด้วย
เฮ้ยเพื่อนเข้ามา
เอ้ยพักพวกมันมาช่วยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมันจะคีบนะเดี๋ยวคอยดูนะ
หยุดเลยนะจะเอาไปไหน
เอ้ยแกอย่าลืมชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะเอ้าหายไปแล้ว
เอาไปไม่ครบด้วย
ไปอย่างไวเลยดูดิเอ้ยมันไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลยอ่ะต่อไปนะเป็น Astro Detainer อัปเกรดค่ะตัวนี้ก็อัปเกรดมาแล้วเนาะมาดูซิว่าอัปเกรดยังไงนะโอ้ย โอ้โห แม่เหล็กน่าจะดูดแรงกว่าเดิมหรือเปล่า
หมุนติ้วมาเลยทีเดียว
นี่โหดกว่าเดิมเอาเลยต่อยเลย โอ้โหสองทีตุย ไวมากเลยมันวับมาต่อยอ่ะโอ้โหมันโหดกว่าเดิมไหมเนี่ยดูดิ
แล้วก็บรึ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์
นี่คือท่าตุยของมันนะ
เฮ้ยช็อตเจ๋แล้วอ่ะ
โอ้ท่าทางอะทั้งช็อตทั้งไม่เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนมาช่วยแล้ว
มาอีกแล้วตัวนี้ตัวเก็บซากเหรอไปแล้วไปซ่อมกัน <laughs> เอาไปแล้วมันหิ้วเพื่อนไปแล้วอ่ะ
เคลมไวซะด้วย
มาไวไปไวมากเลยต่อไปจะเป็น Astro Distractor ค่ะมาดูดิว่าหน้าตารูปร่างโมเดลมันจะเป็นยังไงนะคะปิ้วมันมาแล้วมันมาแล้วนี่วิเหมือนใส่หน้ากากมาด้วยอ่ะปิดเป็นไอ้โม่งเลยอ่ะ
เท่ดีเหมือนกันนะตัวเนี้ย
ชาตัวนี้เท่ดีมากเลยเท่ทุกตัวเนี้ยความจริงแบบโมเดลเขาสวยทุกตัวเลยเนาะนี่ดูพลังการยิงของเขาทำลายล้างสุดๆนะ
ตุ้มตามยิงมากี่เส้นกันเนี่ย
ยิงแรงมากเลยอ่ะหลายตัวก็ไม่อยู่นะดูดิอุ้ยมีท่าตุยไหมเนี่ยลองดิเฮ้ยมีท่าตุยนี่ไง
โอ้โหระเบิดระเบ้อ
มีท่าตุยของเขายานพังหมดแล้วอ่ะอ๋อถ้าตุยมันก็จะแบบระเบิดหายไปเลยเหรอต่อไปจะเป็น Astro Carrier ค่ะมาดูดิว่าตัวนี้เป็นตัวเก่านะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาปัดฝุ่นทำโมเดลใหม่หรือเปล่านะนี่อุ้ยท่าปรากฏตัวของเขาก็แบบตลบฝุ่นมากเลยอ่ะฝุ่นฟุ้งมากเลยนะดูดิ
อาจจะอัปเกรดมาเจ๋งกว่าเก่าก็ได้
ใช่ว่าเจ๋งเป้งไปเลย
ที่แน่ๆนะเขาชาร์จใหญ่แล้วโอ้โหตุ้มตั้ม
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป <laughs> ภาพหาย
โอ้โหรัวมากรัวกว่าเดิม
โหลดไม่ขึ้นเลยกันเลยทีเดียวเนี่ยโหลดภาพกันแทบไม่ขึ้นเลยดูดิ
สงสารคนอยู่ข้างล่างบ้าง
<laughs> โอ้ยถึงกับกระเด็นเลยนะเนี่ยตัวนี้ก็โหดอยู่แล้วตามชื่อของมันนะเนาะแล้วก็ต่อไปจะเป็น Astro Hunter ค่ะไหนมาดูดิเจ้าตัวเก่าเนี้ยหน้าตาเป็นไงนะตีมาแล้วมาแล้วเฮ้ยไม่เก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เดินวาร์ปมาเลยสวยมากเลยเหมือนเป็นตัวใหม่อะเนี่ยเฮ้ยยอโอ้โหอุ้ยนี่ถ้าพุ่งเหลาเท่อย่างกับซุปเปอร์ฮีโร่ไงนะดู เออมันหมุน
หมุนติ้วอีกแล้ว
เฮ้ยหมุนเป็นลูกข่างเลยอ่ะ
นี่มันแก๊งลูกข่างนี่นะ
เออ เวียนหัวเวียนหัวโอ้ยนี่แบบว่าเขาไปเล่นบัลเล่ที่ไหนมาเนี่ยโอ้โหทรงตัวดีมากเลย <laughs> ตัวนี้เก่งมากเลยนะเก่งแล้วก็เท่มากเลยชุดของมันเนี่ยเหมือน Cameraman เข้าไปทุกทีเลยเนี่ยต่อไปจะเป็น Astro Jungle Net ค่ะตัวนี้คือแล้วแหละเป็นตัวเก่านะคะแต่ว่าอยากรู้ว่ามีโมเดลแบบว่าแอนิเมชันใหม่หรือเปล่านะ
เฮ้ยมือใหม่นี่นะอันเบลเลอร์เลย
นี่เหมือนจะใหม่ใช่ปะจำไม่ค่อยได้แล้วอ่ะแต่รู้ว่าสวยมากทุกตัวเลยอะดูดินี่พลังการโจมตีเขาสก่อนมีโล่ barrier นะต่อยด้วยต่อยอุ้ย
โอ้โห ต่อยทีเดียวกระจาย
นี่ barrier กันไงล่ะนี่ยังเท่บอกเลยอ้าวเดี๋ยวกันนะนายพักยกเหรออ๋อเขาพักยกไง <laughs> เลิกตีกันแป๊บหนึ่ง
เอาต่อให้ก่อน
ตีกันต่อแล้วตีกันต่อแล้วต่อเนื่องต่อเนื่องตีโอ้โห
นี่เอาโล่มากันได้ด้วย
เน้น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 โอ้โหถ้าเป็นศึกสงครามนี่แบบไม่อยากจะคิดนะเนี่ยใครจะเอาอยู่เนี่ยเพราะต่างฝ่ายก็ต่างแบบเก่งทุกตัวเลยเนาะ
พี่เคนตายแต่วิแรกแล้ว
<laughs> นี่ดูนี่สักก่อนไงล่ะทางเขาฟิวไปแล้วโอ้โหท่าพังของเขาก็ใช่ย่อยนะแต่ไปจะเป็น Astro Spider ค่ะตัวนี้น่าจะเป็นกึ่งกึ่งแมงมุมมะเปล่าวะนี่ไงแต่ยังไม่ได้อัปเกรดนะตัวเนี้ย
แมงมุมมันจริงด้วย
ตัวนี้ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะดูฟังก์ชันมันยังอยู่ธรรมดาธรรมดาอยู่เนาะ
โอ้ยแต่เขาชาร์จแล้วอู้ยยิงตุ้มๆเลย
ยิงระยะเผาขนเลยเนี่ยไหวเปล่าไม่รู้
แรงอยู่แรงอยู่
โอ้โหแรงยิงของเขานี่ก็กระหน่ำต่อย
แต่ไม่น่าไหวนะโดนยิงแล้วเรียบร้อย
ยังไงก็แพ้แบบบินยิงอยู่ดีเนาะโอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็รีวิว Astro Skibidi Toilet ไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยว part 2นะคะเราจะมาต่อกันที่พวกเหล่า Cameraman กับพวก Doctor Doom กันต่อนะคะถ้าชอบ mod ของ Skibidi Toilet แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย